เสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้กับพวกเขาด้วยครับ เดี๋ยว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 รู้สึกจะยังไม่ดังพอจะยังไม่ดังพอ ขออีกครั้งหนึ่งเอาให้แบบว่าเฮ้ยหลายๆคนที่ยังบิดขี้เกียจอะไรกันอยู่ยัง
ห้ามเขินห้ามเขิน
ไม่พร้อมลุกกันมาครับเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพวกเขาหน่อยครับ
ลากลากไปลากไป นะครับผมว่าพร้อมเมื่อไหร่พี่โจ
ใช่พี่ว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่
เชิญพบกับพวกเขาเลยนะเหล่าบรรดา AF ทั้งหลายกับกรุงศรี AF Comedy Show Must Go On แบบเรียกน้ำย่อยไปเชิญกันเลยครับ
ร่วมกับ True Fantasia คล้องแขนโต๊ะกลมอมยิ้มนำเสนอกรุงศรี AF Comedy Show Must Go On ครั้งแรกที่คุณจะได้ชมทั้งการแสดงคอนเสิร์ตหน้าเวที และความฮาป่วนวุ่นวายหลังเวที กับน้องๆ AF มากมายไปพร้อมๆกัน พวกเขาเหล่า AF จะรีบไปไหนกัน พบคำตอบได้ในกรุงศรี AF Comedy Show Must Go On 19 มีนาคมนี้ Thunder Dome เมืองทองธานี ซื้อบัตรได้แล้วที่ www.v-booking.com หรือโทร 029009999 กด 4 สนับสนุนเสียงฮาโดย
อยากส่งความในใจให้ ทั้งที่ใจจริงมันก็อยากบอกให้เธอรู้ แลกถ่ายรูปเธอเพียงจะได้คุยไหมจะแชร์ลิงก์ให้เธอเหมือนไม่ตั้งใจจะทำเพื่ออะไรเหมือนดูถูกจะให้เธอเล่นไป
Yeah วันวันไม่ทำอะไรต้องคอยเช็ค notification ขึ้นบ้างไหม
ฉันมี status ที่รอให้เธออ่านความรู้สึกที่ไปจากใจฉัน แค่เพียงเธอกดไลค์ให้กันฉัน คงสุขใจรู้ว่าเธอได้อ่านไม่คอมเมนต์อะไรก็ไม่ว่ากัน
ฉันมี request ของแอดไปแล้วซิงเกิลมานานไม่มีใคร พยายามรู้จักเธอก็เลย หนีไป
วันวันไม่ทำอะไร ผักเน่าหรือยังนะเธอมาช่วยเก็บไหม ฉันนั้นมี status ที่รอให้เธอได้อ่านความรู้สึกดีๆที่ส่งผ่านไปจากใจฉัน วอนแค่เพียงเธอกดไลค์ให้กันฉันคงสุขใจรู้ว่าเธอได้อ่านไม่เป็นอะไรก็ไม่ว่ากัน วันนี้ฉันรักเธออยากจะรู้ว่าคิดเหมือนกัน อยากลบเธอออกจาก friend list แต่คิดกับเธอมากกว่า friend ให้ฉัน
One, two, three, four.
ฉันมี status ที่รอให้เธอได้อ่านความรู้สึกดีๆที่ส่งผ่านไปจากใจฉัน วอนวอนแค่เพียงเธอกดไลค์ให้กันฉันคงสุขใจรู้ว่าเธอได้อ่านไม่คอมเมนต์อะไรก็ไม่ว่ากัน วอนวอนฉันนั้นมี status ที่รอให้เธอได้อ่านความรู้สึกดีๆที่ส่งผ่านไปจากใจฉัน วอนวอนแค่เพียงเธอกดไลค์ให้กันฉันคงสุขใจรู้ว่าเธอได้อ่านไม่คอมเมนต์อะไรก็ไม่ว่ากัน ที่วันวันไม่ทำอะไร รอเธอแวะมาทักกัน